คอมเมนต์ด่าดิ้ง อีเด็กแรด มีผัวแต่เด็กนะมึง ดิ้งมันต้องสู้ชีวิตขนาดไหน หลานมันก็ต้องช่วยแม่มันหาเงินเพื่อที่จะให้ไอ้ไหลมายืมเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นทั้งๆที่เราไม่ได้มีมาก นะ พวกเราช่วยกันทั้งๆที่พวกเราไม่ได้มีมากจะหาได้มากจะหาได้น้อยมึงก็ยังจะยืมเดือนละหมื่นน่ะ ต้องอดทนแค่ไหน สุดท้ายไหลก็ออกมาแฉตัวเองใช่ไหมว่ายืมตังสาวิตรีเดือนละหมื่นจริงๆ แล้วไอ้ที่บอกว่าทำไมมึงไม่ไปขายของช่วยกูที่บอกว่าสาวิตรีไปบอกว่าทำไมไม่มาขายของช่วยบอกเลยว่ามึงมาเมื่อไหร่กูเสียวแวบทุกทีว่ามึงจะเอาเท่าไหร่วะวันนี้ มึงมาบ้านกูทีไรนี่กูแบบใจแป้วใจแวบเลยแบบ มาอะไรวะ บอกจริงเลยว่าไม่สบายใจนะบอกตรงๆเลยว่าไม่สบายใจที่มึงมาทุกครั้งที่มึงมาเนี่ยกูไม่สบายใจเลย เท่าไหร่วะวันนี้ต้องนึกในใจแล้ว นะ แล้วคิดดูนะว่าในสภาวะที่ครอบครัวเนี้ยอยู่ในความวิกฤตตอนปลายปี63ครอบครัวนี้อยู่ในความวิกฤตนะ ดูที่ไหลพูดสิกูก็อยากจะแบ่งเงินกับมึงแต่ กูก็อยากจะแบ่งเงินกับมึงนะ เฮ้ย งั้นยืม 50,000 เหรอพี่ หนูมี100,000พี่เอาตังทอนมาก่อน หนูเป็นแม่ค้านะพี่ดาราทิพย์ หนูมี100,000อ่ะพี่เอาตังทอนมาให้หนูดูก่อนแล้วหนูค่อยให้ 50,000 <laughs> พี่คิดดูนะพี่คิดดูนะว่าหนูอยู่ในครอบครัวที่โคตรขมขื่นแค่ไหน ขนาดลูกเราตายนะคดีอะไรนี่แบบโคตรโหด ไหนจะสังคมไม่ยอมรับนะแล้วเราต้องขายผ้าด้วย น้าก็เป็นคนดังระดับโลก นะแล้วไปฟังไหลดีๆไปจับจุดดีๆนะไหลบอกว่าไหลไม่มีเงินแล้วอีผู้สูญเสียก็ออกเงินให้ซื้อปลาใช่ไหม ไหลบอกว่าไหลไม่มีเงินตอนนั้นตอนที่วิ่งพาสาวิตรีไปซื้อของไหลไม่มีเงินแล้วอีผู้สูญเสียก็ออกเงินให้ไหลทำทุนซื้อปลาขายใช่ไหม ไหนละไหลเงิน3 ล้านไหนละไหลเงิน 50,000 นะ ไหนละไหล ที่ไหลบอกว่าไหลมีเงินแล้วไหลก็เอามาทุ่มกับคดีน้องจนหมด ไม่มีเลยไหลไม่มีเงิน ไหลไม่มีเงิน ไหลมองแต่ว่าตัวเองเป็นคนดี ไหลมองแต่ว่าสิ่งที่ไหลทำสร้างประโยชน์ให้คนอื่นทั้งนั้นเลย ไหลไม่เคยมองว่าคนอื่นดีเลยนอกจากตัวไหลเองไหลเป็นโรคหลงตัวเอง ไหลละเมอไหลฝันรู้ไหมเวลาเดินเดินดีๆบางครั้งมันอาจจะตกหลุมอวกาศได้นะ ไหลละเมออยู่ ไหลเพ้อ ไหลไม่รู้ตัว พี่กะทิสวัสดีค่ะ ไหลไม่รู้ตัวเลย แล้วแม่สาขอบอกนะคะว่าเมียของเขาแต่ละคนผู้หญิงที่มาพัวพันกับเขาแต่ละคนเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆนะ แม่สาไม่เคยที่จะคิดตำหนิผู้หญิงแต่ละคนที่เข้ามาใกล้เขาเลยนะ หรือว่าแม่สาเป็นคนจิตใจเหมือนผู้หญิงพวกนั้น แล้วไม่เหมือนไหลก็ไม่รู้ แต่ผู้หญิงพวกนั้นผู้หญิงหลายๆคนที่เข้ามาใกล้ๆไหลไม่ว่าจะเป็นเมียแต่งไหลก็ตามเมียที่แต่งเมียที่ไม่แต่งแม่สาได้คุยกับทุกๆคน เมียแต่งเขานี่เป็นคนดีมากๆนะ เมียแต่งเขาเป็นคนดีมากๆนะแล้ว เนี่ยอีดำนี่จะแฉกิจการหนูอีกครั้งหนึ่งนะ เธอไหล เธอแต่งเมียแล้ว พวกเธอทำกิจการขายหนูกันใช่ไหมไหล เมียเธอเป็นคนทำบัญชีเขาเป็นพนักงานอบต.แล้วเขาทำบัญชีเกี่ยวกับการค้าการซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปด้วยไหล สาวิตรีนี่เข้าใจดีเขาทำบัญชีโคตรรัดกุมโคตรดี ไหลนี่นั่งกินเบียร์แล้วดูเขาทำบัญชีดูเขาอะไรกันหน้าที่ไหลคืออะไรขับรถพาไปส่งเมียรับออเดอร์เมียเป็นคนรับออเดอร์ รับเงินเงินเข้าเงินออกเคลียร์เงินต่างๆเมียเป็นคนรับสาวิตรีนี่โคตรเข้าใจเขาเลยนะ สมมติว่ามีเงินอยู่ 30,000 มีเงินอยู่ 30,000 ไปซื้อหนู 30,000 ขายได้กำไร 20,000 รวมเป็น 50,000 ใช่ไหมคะ ไหลมันคิดตอนเงิน 50,000 แต่เงิน 30,000 ที่เอาไปหมุนไหลมันไม่คิดมันไม่แยก แล้วทีนี้พอได้เงิน 50,000 รอบหน้าเอาเงิน 50,000 ไปซื้อหนู แล้วได้กำไรรวมมาเป็น 80,000 มันจะคิดยอด 50,000 80,000 ไอ้ไหลมันจะคิดเงิน 50,000 80,000 แล้วมันไม่ได้คิดทุน มันไม่ได้คิดตรงต้นทุน แล้วทีนี้พอได้เงินมา 80,000 ใช่ไหมคะ ทีแรกเงินเรามีเท่าไหร่ เงินเรามี 30,000 ตอนแรกเงินเรามี 30,000 เอาไปหมุนรอบแรกเราได้มารวมทุน รวมทั้งทุนทั้งกำไรเราได้มา 50,000 พอเอาเงิน 50,000 ไปหมุนอีกรอบสอง ทั้งทุนทั้งกำไรเรารวมกันได้ 80,000 นะ พอได้ 80,000 เอาเงิน 80,000 ไปลงทุนอีก รวมมาได้ 120,000 นะ ไอ้ไหลไม่คิดเรื่องต้นทุน ไอ้ไหลจะนับครั้งที่หนึ่งเราขายของได้ 50,000 ครั้งที่สองเราขายของได้ 80,000 ครั้งที่สามเราขายของได้ 120,000 ไอ้ไหลมันจะเอามาบวกกัน ไอ้ไหลมันจะเอา 50,000 มาบวกกับ 80,000 มาบวกกับ 120,000 รวมแล้วเป็นหลายล้าน แล้วสรุปคือ มึงโกงกู พวกมึงอ่ะพ่อแม่ลูกพวกมึงโกงกู เฮ้ย เงินตั้งหลายล้านมันไปไหน เงินตั้งหลายล้านมันไปไหน กูนี่โคตรเข้าใจเขาเลยไหล กูโคตรเข้าใจเขาเลย เพราะกูรู้นิสัยมึงไง มึงเอา 50,000 มาบวกกับ 80,000 มาบวกกับ 120,000
ทีนี้ครับพี่น้องเอ๋ย พอจบจากช่วงที่ ยูทูบเบอร์ เข้าไปหาผู้สูญเสียแล้วก็หนีออกไป จากนั้น เขาก็ไม่ได้สนใจคนอยู่ในครอบครัวไม่ได้สนใจภาพลักษณ์ ที่จะเกิดขึ้นว่าเฮ้ย <coughs> ฉันต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองให้กับคนอยู่ในครอบครัวให้กับญาติพี่น้อง เขาไม่เอาญาติ ไม่เอาญาติพี่น้อง เวลาออกมาพูดอาจจะพยองพองขนมีความสุขแฮปปี้ แต่คนที่มองข้างนอกคือ เอาอีนี่มันเย่อหยิ่งพยองพองขนนี่ พอตัวเองชนะคดีเย่อหยิ่งพยองพองขนคนยิ่งพอคนมองเข้าไปปั๊บเนี่ย คนก็ยิ่งหมั่นไส้ คนก็ยิ่งหมั่นไส้นะ คุณไม่รู้เลยว่าการที่คุณออกมาไลฟ์สด พูดอยู่แย้งแย้งแย้งเนี่ยคนเขามองว่าคนหมั่นไส้นะ และที่สำคัญทุกท่านเลย ยิ่งมาคบ กับคนที่ ไม่รู้ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเนี่ย คุณมาคบกับอียาน นี่ผมบอกเลยว่านี่มหกรรมชีวิตจะเละเทะลงไปเรื่อยๆนะ ยิ่งนานวันไปยิ่งนานวันไปไอ้นี่ก็ยิ่งเล่นยาแรง ลูกสาว ผู้สูญเสีย เป็นลูกของยายสมควร ไปสรรเสริญเยินยอ เชียร์ ให้เขา ให้อียาน มาด่าแม่ตัวเองเพื่อ ผู้เป็นผู้ให้กำเนิด ด่าแขวะแซะ ทุกอย่าง เพื่อต้องการบีบให้คนเขาโกรธเกลียดชิงชังแล้วให้ครอบครัวนี้ ออกห่างออกห่าง ออกห่างจากผู้สูญเสียไปเรื่อยๆ สร้างความร้าวฉานอยู่ใน วงตระกูลถอยออกถอยออกไปเรื่อยๆ <coughs> มันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ภาพลักษณ์ของความอบอุ่น ของความแน่นแฟ้นมันไม่มี ไม่เป็นไรหรอก ผมถึงบอกแล้วว่า คุณบอกว่าอยู่คนเดียวได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกได้ นี่แหละผมถึงบอกว่าไม้ไผ่ ต้นเดียวน่ะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย วันหนึ่งมันก็ต้องล้ม แต่ถ้าไม้ไผ่ลู่ลมหลายกงหลายกอนี่นะ ถ้ามันอยู่ด้วยกันมันก็แน่นแฟ้น มันก็จะไม่หักง่ายหรอก มันแตกต่างนะ ผู้สูญเสีย ไปเชียร์ ให้ยูทูบเบอร์ที่ตัวเองอวย แล้วให้เขามาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง แค่นี้ภาพลักษณ์ก็เสียหายแล้ว คุณเห็นพ่อพระเอกและแม่นางเอกไหม เคยไปเชียร์ไหม ไปเชียร์ ให้ยูทูบเบอร์ ไปด่าพ่อแม่ตัวเองไหม เห็นป้าแตนไปเชียร์ให้ยูทูบเบอร์ไปด่าผ่องพาไหม เป็นแบบนั้น ยิ่งนานวันไปมันยิ่งเห็นชัดเจนว่า ผู้หญิงสองคนนี้มีความรู้สึกแตกต่างกัน ป้าแตนเคยสนับสนุนให้คนไปด่าพ่อผัวแม่ผัวตัวเองไหม เนี่ยในส่วนที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะ ไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยอยู่ฝั่งนู้น แต่อยู่ฝั่งผู้สูญเสีย แต่อยู่ฝั่งผู้สูญเสีย พี่สาวคนรอง ผู้สูญเสีย อยากจะเป็นที่หนึ่ง อยากจะเป็นเบอร์หนึ่ง ของทุกคนอยู่ในครอบครัว อยากให้ทุกคนมาอยู่ใต้ตีน อยากจะเป็นคนชี้นิ้ว ไปซ้ายไปขวามึงต้องเดินตามเส้นทางที่กูขีดไว้